สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dennis กับ Hope นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์ถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยเคยทำให้ดูหนึ่งคลิปหนึ่งเกี่ยวกับ5ที่ที่มีคนพลาดเวลามาซูริกเลยนะครับซูริกเนี่ยจริงๆก็ใหญ่นะครับ ก็มันมีมากกว่า 5 ที่เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าควรจะไปที่ไหนบ้างเชิญชมเลยครับ Hey guys, there's English version if you look for a link in the description. นี่คือสิ่งที่ Lonely Planet พูดเกี่ยวกับเมืองซูริก ซึ่งผมก็เห็นด้วยอย่างยิ่ง เป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาและวัฒนธรรม สมบูรณ์อย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งอยู่บริเวณจุดบรรจบของแม่น้ำและทะเลสาบอย่างมีเสน่ห์ ซูริกได้รับการยอมรับว่าเป็นเมืองหนึ่งที่น่าอยู่ที่สุดในโลก รู้จักกันมานานในฐานะศูนย์กลางของทางการเงิน ผู้คนเฉลียวฉลาดและทำงานหนัก มหานครที่ใหญ่และร่ำรวยที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์ คลิปซูริกที่แล้วไม่ได้ถ่ายทำให้ดูโบสถ์นี้เนาะ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่มีความสำคัญมากๆเลยของซูริกชื่อ Fraumünster แปลตรงๆเลยแปลว่ารัฐมนตรีหญิง โบสถ์นี้มีอายุมากกว่า 1,000 ปีแล้วนะครับ เป็นโบสถ์นิกาย Reformed Christian มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนื่องจากมีประวัติที่แปลกหน่อยนะ เมื่อก่อนเนี่ยผู้หญิงหรือแม่ชีในซูริกที่ดูแลวัดนี้เนี่ยได้รับสิทธิและก็หน้าที่จากHoly Roman Empire พวกเธอเนี่ยเป็นคนเก็บภาษีทำเหรียญเงิน ควบคุมตลาด พูดไปพูดมาก็คือเป็นผู้ปกครองเมืองนั่นเอง ผู้หญิงเมื่อพันกว่าปีที่แล้วเป็นผู้ปกครองเมืองซูริก โอ้ไม่น่าเชื่อ โบสถ์แห่งนี้ยังขึ้นชื่อเรื่องหน้าต่างสีสวยของมาร์ค ชกอด้วยนะ มุนสเตอร์ฮอปพลาซาซึ่งอยู่ด้านนอกของโบสถ์นี้เนี่ยก็สวยเป็นลานกว้าง ล้อมรอบด้วยอาคารเก่าแก่ร้านอาหารและก็ร้านค้าที่สวยงาม ข้างนอกมีน้ำพุดีไซน์ร่วมสมัย ทุกเมืองในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็จะมีภูเขาประจำเมืองสำหรับเมืองซูริกเนี่ยก็จะมีอุตลิเบิร์ก เป็นหนึ่งในสิ่งที่ต้องมาดูนะเวลามาเยือนซูริก ใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาทีจาก main station คนไทยเรียกกันง่ายๆนี่ก็คือหัวลำโพงนั่นเอง <laughs> รถไฟวิ่งบ่อยมากเลยนะ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องวางแผนอะไรมาก สิ่งที่ต้องวางแผนก็คือแต่งตัวสวยๆ แล้วก็เอากล้องเป๊ะๆไปเนาะ จริงๆก็วางแผนหน่อยก็ดีเรื่องรองเท้า เพราะว่าส้นสูงเนี่ยก็อย่าใส่ไปเลย เพราะว่าต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณ 10-15 นาทีกว่าจะถึงจุดยอดบนเขาเนาะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนมาเยอะอยู่ เพราะว่าวิวหลักล้าน เห็นเมืองซูริกแล้วก็เห็นทะเลสาบอย่างชัดเจน แต่คนท้องถิ่นก็ชอบขึ้นไปอยู่นะ เขาก็ไปเดินเล่นแล้วก็ไปปั่นจักรยานกัน ตรงนี้เนี่ยถ้าจ่าย 5 ฟรังก์ก็จะสามารถขึ้นไปสุดหอคอยก็จะเห็นวิวที่ได้ชัดที่สุด พอนั่งรถไฟลงมาจากอูลิเบิร์กเนี่ยก็อย่าลืมเดินรอบๆหัวลำโพงด้วยล่ะ หรือคนที่นี่เขาเรียกว่า Hauptbahnhof เป็น complex ใต้ดินที่มีร้านค้าและบริการหลายประเภทเลยล่ะ เหมือนกับเมืองใหญ่ๆในยุโรปหลายๆที่เนอะที่ของขายของบริการเนี่ยจะมีแถวๆสถานีใหญ่ ติดกับสถานีรถไฟหลักเนี่ยก็คือพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของซูริกชื่อ Landesmuseum ที่นี่จะมีสถาปัตยกรรมแบบ medieval ที่สวยงามน่าทึ่ง อาคารและการตกแต่งภายในเนี่ยก็ได้รับดูแลอย่างดีพิถีพิถันเป็นแบบ Swiss standard เลย มี exhibit หลายอย่างให้ชม น่าประทับใจมากๆเลย นี่เราสองคนเคยมากันหลายทีแล้วไม่เคยผิดหวังเลย ถ้าใครอยากรู้ประวัติศาสตร์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็มาที่นี่ก็จะได้รู้ครบๆเลยแหละ ข้างๆของพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเนี่ยก็จะมีสวนสวยให้พักผ่อนข้างแม่น้ำชื่อ Needle Park ภาษาไทยพูดง่ายๆก็คือสวนเข็มฉีดยานั่นเอง คือชื่อเล่นนะเมื่อก่อนราวปี 80 เนี่ยซูริกซึ่งเป็นเมืองที่มีการคิดแบบก้าวหน้ามากๆเลย ใครอยากจะฉีดยาเล่นยาเสพติดเนี่ยก็เล่นไป มาสวนที่นี่ก็จะสามารถซื้อยาค้ายาแล้วก็ใช้ยาเสพติดได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แปลกไหม <laughs> คิดได้ก้าวไกลเกินไปไหม สามารถมาฉีดยาเล่นยาได้เนี่ยข้างๆพิพิธภัณฑ์สวยๆเนี่ยลองไปอยู่หลายปีนะ แต่ก็การทดลองไปไม่รอดเพราะว่ามีคนติดยาเพิ่มขึ้นก็เลยยกเลิกไป แต่ว่าชื่อเล่นเนี่ยก็ยังถูกเรียกอยู่ทุกวันนี้จากสวนเข็มเนี่ยก็เดินลงถนนหลักชื่อบานฮอฟสตราเซก็จะถึงลานกว้างชื่อพาราดพลัสที่นี่ก็เดินถ่ายรูปกับตึกราวบ้านเช่าของเขาสวยจริงๆ ตื่นตาตื่นใจไปกับสถาปัตยกรรมที่สวยงามของซูริก แหล่งช้อปปิ้งระดับโลก เหนื่อยก็แวะเข้าร้านชปุงกลีดื่มกาแฟแล้วก็ทานของว่างชปุงกลีเนี่ยเป็นช็อกโกแลตชื่อดังของประเทศนี้เลย ร้านสาขาที่นี่เนี่ยใหญ่มาก ของฝากขนมช็อกโกแลตต่างๆเนี่ยมีให้เลือกมากมาย ร้านก็ตกแต่งได้สวยมากๆเลยขึ้นรถรางจากพาราดพลัสและขึ้นเนินไปยังบริเวณมหาวิทยาลัยชื่อดังของเมืองซูริก นักปราชญ์ดังๆมาจากที่นี่หลายคนเลยนะ ที่น่าจะรู้จักกันก็คืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เดินชมเพลิดเพลินอาคารของมหาวิทยาลัยที่นี่ที่สวยงาม ไม่ได้เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็เข้าไปได้นะ นอกจากตึกมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยยังมีจุดชมวิวของเมืองซูริกอีกที่ที่ไม่ควรพลาด ซึ่งก็อยู่ด้านหลังของมหาวิทยาลัยนั่นเอง คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ เป็นไงฤดูใบไม้ร่วงที่ซูริกสวยไหม ยังไม่หนาวมาก อากาศก็กำลังดี สีใบไม้มีหลายสีมากๆเลย ใครมีคำถามอะไรก็เมนไว้นะครับ จะได้มาตอบ สวัสดีครับ